สวัสดีครับผมเอากันแล้วทำไมมันเป็นแนวตั้งเนี่ยโอ้วันนี้นะครับผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามาคือ skin ของนาคอสนะครับผมเป็น skin ระดับ Miracle นะครับผมซึ่งผมก็ได้ skin นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าผมรอดแล้วนะครับผมที่ไหนได้ไม่รอดนะครับผมนี่เลยครับผมเปิด 8 ช่องนะครับผมจะได้ skin Moonlight นะครับผมซึ่ง skin เซตนี้เนี่ยผมขาดของไฮยาเตะแค่ skin เดียวนะครับผมก็จะครบเซตละมาครับผมเรามาเริ่มเปิดกันเลยเขาบอกว่าการันตีอยู่ที่299คูปองนะครับผมเปิดครบ8ช่องเนาะ เอาละเริ่มต้นที่9คูปองนะครับผมมีเหรียญที่เติมคูปองไป1เหรียญนะครับผมก็จะเปิดฟรีได้อยู่1ช่องนะครับผม รอบแรกก็อยู่ที่106คูปองนะครับผมก็เพชรล้วนๆเลยนะครับผมค่อนข้างเกลือนะครับผม เหรียญบัตเตอร์ไฟก็ไม่ออกนะ เหลืออีก3ช่องใช่ไหมก็จะครบ8นะครับผมเอาเปิดแบบนี้แล้วกันนะครับผมจะได้สมมาตรเนาะ โอเคก็ได้แล้วนะครับผมแต่ผมช่องมันน้อยเหลือเกินผมอยากรู้ว่ามันกี่ โอ้เยอะอยู่นะเห็นช่องน้อยๆแค่นี้ก็แต่ละช่องก็ใช้คูปองเยอะเหมือนกันนะครับผม มาเรามารับของรางวัลกันเลยครับผมช่องแรกก็จะเป็นลูกแก้ว1ลูกนะครับผมนี่เลย ของที่เราต้องการนะครับผม skin Moonlight มาเราไปรับของกัน ตราอัญเชิญ skin Moonlight เปิดครับผมนี่ขายธัญเตะอันเดียวนะครับผม มารับมาเลยครับ เยส แต่ผมเห็นเพื่อนผมมีนะผมลองเล่นอ่ะมันก็ไม่ได้สวยนะแต่ว่าโมเดลอ่ะโมเดลมันก็ดูดีนะครับผมโมเดลมันดูแพงเนาะแต่ว่า effect skill เนี่ยมันก็ไม่ได้อลังการอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างแพงนะครับผมเซต Moonlight เนี่ยต้องจัดนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีเนาะ นี่ก็ที่เหลือก็จะเป็นเกลือนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่ม skin นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย